เรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงของตัวหนูเองค่ะ หนูนางสาว Kanpitchx จันทา
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ
ใช่ค่ะ หนูอยากเป็นนักร้องตั้งแต่ยังเด็ก แต่มีอย่างหนึ่งที่เกือบทำฝันหนูพัง หนูเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ต้องกินยานู่นนี่นั่นเต็มไปหมด หนูทั้งเศร้า ทั้งเครียด แล้วก็เผลอร้องไห้ออกมาตลอดเลย หนูคิดถึงชีวิตที่เคยยิ้มของตัวเองค่ะ สิ่งที่หนูเคยชอบ เคยมีความสุขกับมัน ตอนนี้ไม่มีแล้ว หนูเกือบตัดเส้นชีวิตตัวเองขาดค่ะ ตอนนั้นภาพความทุ่มเทและไม่ย่อท้อ แม้กายจะไม่ไหว แต่ใจยังสู้ของหนู ทำให้หนูนึกได้ว่า หนูจะยอมเสียเวลาทั้งชีวิตที่ทุ่มไป เพื่อยานี่จริงๆหรอ หนูเสียใจค่ะ แต่หนูเลือก เลือกที่จะเดินหน้าต่อ เรื่องราวในวันนั้นทำให้หนูตื่นตัวในเส้นทางชีวิตของหนูอยู่เสมอ ทำให้หนูมั่นใจ ในความฝันที่ผ่านมาตลอดในชีวิตของหนู จากวันนั้น ฝันของหนูก็ยิ่งใกล้ความจริงขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้หนูเดินทางมาถึงครึ่งฝันที่หนูตั้งไว้แล้วนะคะ หนูรู้ว่าอะไรที่ทำให้หนูมีความสุข ความฝันของหนูไม่ใช่แค่ถ้วยหรือรางวัลที่ได้รับ ฝันจริงๆของหนูคือ การได้เห็นความสุขจากคนที่หนูมอบให้ปราถนา
ขอฝันใฝ่
แค่เพียงฝัน อย่าลืมกอดฝันเพื่อจุดพลังชีวิต Hug your dream Light up your life.
ใน ฝัน อันเหลือเชื่อ